สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็ใน map Brookhaven แต่งตัวเป็นตัวละครกันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาแต่งตัวกันในตัวละครที่อยู่ในหนังภาพยนตร์ในเรื่องของ Inside Out 2 วันนี้จะแต่งแค่ 2 ตัวกันก่อนนะ ตัวแรกที่เราจะแต่งเนี่ยจะเป็นตัวผู้หญิงนะคะ เป็นตัวสีเขียว เป็นตัวแทนแห่งความขยะแขยงค่ะ ชื่อว่าน้อง Disgust ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ถอด accessory ของเก่าออกก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ตัวเลขที่ Catalog ID 17834506850 ลงไปค่ะ เราก็จะได้หัวแล้วก็ใบหน้าของน้อง Disgust สีเขียว ตัวแทนแห่งความขยะแขยงมา นางจะมีขนตายาวเป็นพิเศษเลยนะ โอ้โห <laughs> นั่นขนตาหรือว่าหางนกยูงเนี่ย แล้วก็ใส่ตัวเลข 16336011394 ลงไป ก็จะได้เสื้อของ Disgust มาค่ะ เขาก็จะออกโทนสีเขียวทั้งตัวเลยเนาะ ก็จะได้กางเกงกับรองเท้าค่ะ ที่เป็นโทนสีเขียวแล้วก็รองเท้าสีม่วงของ Disgust หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนสีผิวค่ะ ให้เป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปลี่ยนโมเดลค่ะ ให้เป็นโมเดลตัวผู้หญิง ยี่ มีความรู้สึกขยะแขยงไงก็ไม่รู้ ไปดูอีกคนนึงดีกว่าว่าเขาจะแต่งเป็นตัวแทนแห่งอารมณ์อะไร
มาแล้วมาแล้วตอนนี้หนัง Inside Out ภาค 2กำลังมันเลยนะ ถ้าอย่างนั้นพี่เคนมาแต่งตัวเป็น Anger กันดีกว่า ก่อนอื่นก็ต้องเอาชิ้นส่วนเดิมออกก่อนนะอ้าวลาบูบู เดี๋ยวเจอกันนะ แล้วเราก็มา search ที่ Roblox Catalog ID 17834533319 ก็จะได้หัวของ Anger มา โอ้โห เหมือนในหนังเลย <laughs> ตาเหล่ด้วย โอ้ยโกรธโกรธโกรธมาก โกรธสุดๆเลย เขาก็จะเป็นตัวสีแดงตัวแทนอารมณ์แห่งความโกรธนะ แล้วก็ต่อไป 17850083754 ก็จะเป็นเสื้อของ Anger มีเน็กไทสีแดงซะด้วย โอ้โห เหมือนในหนังอีกแล้ว โอ้ย หล่อเหมือนกันนะเนี่ยท่าทางจะหัวร้อนน่าดูเลย แล้วก็กางเกง 17850082157 ก็จะได้กางเกงข้างล่างของ Anger มา เหมือน Official กว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้ว แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนโมเดลตัวละครให้เป็นสี่เหลี่ยมนะ เพราะในหนังตัว Anger เขาจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมจะตัวเตี้ยๆหน่อยนะ แล้วก็มาเปลี่ยนสีผิวให้กลายเป็นผิวสีแดงด้วย เพราะตัวเขาสีแดงทั้งตัวเลย โอ้โหท่าทางจะร้อนแรงน่าดู แล้วก็ขาดไม่ได้เลย 14263106502 เราก็จะได้หัวไฟลุกเป็น Anger หัวร้อน โอ้โหร้อนร้อนร้อนมาก ร้อนแรงหนึ่งไฟเอ้ยโกรธโกรธโกรธทุกสิ่งทุกอย่างเอ้ยหิวข้าวหิวจุงเบยโกรธโกรธ
อีนั่นมันตัวอะไรอ่ะน่าขยะแขยงชะมัดเลย
เฮ้ยโมโหจังเลย
น่ารังเกียจน่ะ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยทำไมขนตายาวอย่างนั้นละหล่อนน่ะ
นั่นมันเป็น Anger เหรอ เฮ้ยดูดิอุ้ยในหัวร้อนเหรอ
โอ้ยโกรธมากๆเลยโกรธทุกสิ่งทุกอย่างเอ้ยใครอะน่ะ
นั่นเหรอลูกใครก็ไม่รู้
อาจี
เฮ้ยแต่เขารู้จักเราด้วยนะ
เฮ้ยเขารู้จักด้วยเหรอว่า Anger เป็นคนหัวร้อนน่ะ
เขารู้ว่าเรามาจาก Inside Out 2 ไงล่ะ
เขาอาจจะเป็น FC ของหนังเรื่องนี้ก็ได้นะไปดับหัวร้อนกันดีกว่าถ้ามันจะร้อนกันขนาดนี้นะก็ต้องลงไปแช่น้ำพุซะหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผิดคนนะเปล่า
จ้า
เฮ้ยนายนั่นแหละจะต้องแช่ในน้ำเพราะนายหัวร้อน
ไอ้แช่ด้วยดิโอ้ยกอดกีอด
อ ทำไมน้ำมันเย็นจังเลยอ่ะ
โมโหจังเลยโมโหอะไรก็ไม่รู้
น้ำอะไรก็ไม่รู้น่าขยะแขยงชะมัดเลย
เฮ้ย โมโหรู้แล้วโมโหอะไร
โอ้โหเลยเหรอ
นี่ไงดูเขาสองคนสิเขาจูจีกันใหญ่เลยอ่ะเดินหน้า
เขากำลังตกปลากันอยู่เลยนะ
ตกในบ่อน้ำพุเนี่ยนะ
เออน่าดีท่าทางจะแบบว่าไม่รู้จะได้ปลาเมื่อไหร่นะ
แล้วปีหน้าจะได้ปลาไหมเนี่ย โอ้ยไม่ได้ปลาก็โกรธโกรธอ้าวเฮ้ยคนส่งอาหารกราฟฟู้ดนี่นะ
ช่วยเขาหน่อยมาเมื่อไหร่จะถึงร้านก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห ปีหน้าก็ไม่ถึง
โอ้โหเขาหาอะไรหาเหรียญวะ
อย่างนี้ลูกค้าจะโกรธกว่า
งมหาเหรียญเนาะ
Anger ก็ได้นะ
เฮ้ยดูดิเขียวเหมือนกันเลยเขียวอือเหมือนกันเลยนะ
เฮ้ยดูคนนี้สิเขาแต่งตัวเหมือนเลย
เฮ้ยตุ๊กตาน้อยน่ารักจุงเบย
เฮ้ยนั่นมันลูกแองเกอร์นี่นะ
เฮ้ย เจอแล้ว ลูกที่พลัดพรากจากมานาน
โอ้ยน้ำตาจะไหลโกรธจังเลยโกรธยิ่งเจอยิ่งโกรธโกรธโกรธ
สมกับเป็นพ่อลูกที่พลัดพรากจากกันมานานแล้วนะเนี่ยดูดิเหมือนกันเป๊ะเลย
หน้าบึ้งเหมือนกันเลย
เหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมาย
เดี๋ยวจะพาฉันไปไหนหยุดเดี๋ยวนะโกรธโกรธมากปล่อยเดี๋ยวนี้เลย
อีน่ารังเกียจชะมัดเลยไอ้เจ้า Anger โอเคจ้าเดี๋ยวเรามาเล่นกันใน map ที่ 2 กันต่อดีกว่าเนาะ map ที่ 2 มันชื่อว่า Ultimate Toilet Roleplay 2 ค่ะ ซึ่งเขาก็อัปเดต patch ใหม่นะคะเป็น 9.0 เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าใน patch 9.0 เนี่ยมีโมเดลตัวใหม่ๆอะไรมาบ้าง หลักๆเขาก็จะเน้นเป็นพวก Skibidi Toilet นะคะ นี่เลย เริ่มจากนี่เลย Scientist Toilet Upgrade โอ้โห ลูกพี่ตัวใหญ่มากเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นต้องเจอไททันทีวีอัปเกรดซะหน่อย
เดี๋ยวดูท่าก่อน สามารถยิงเลเซอร์ได้ทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาเหรอ โอ้โห โอ้โห นั่นปืนนะนั่นน่ะ ปืนเลเซอร์
นี่เจอฝันฉับเลยอย่ายิงนี่เอ้ยอุ้ยเจ็บนะ
เฮ้ยมันเล็งเป้าหมายได้ด้วยอุ้ย มันโหดขึ้นเยอะเลยดูดิ
โอ้ยทำไมยิงแรงงั้นน่ะโอ้เจ็บจุง
ไม่ได้มีแค่ปืนเลเซอร์นะ ปืนน้ำกรดก็มา
โอ้โหกี่กระบอกเนี่ย
นี่ดูสักก่อน
เดี๋ยวอีฟแฟลปได้ไหม
ฟู ฟู
โอ้โหเยอะเกิน
เป็นไงล่ะ ละลายเปล่า
โอ้ยตายแล้ว
ไม่ยังมีอย่างอื่นอีกนะ สามารถเปิดโหมดฉายแสงสีแดงได้ด้วย
เฮ้ยโอ้ยแสบตาทำไมของเกมมันถึงแรงกว่าของจริงโอ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยของเก๊เหรอ นี่เลยโปรดโหมดฉายแสงสีม่วงก็ได้
นี่ไง เจอพอพลังงานซะหน่อยนี่ไงแสบตาไหมล่ะ
เฮ้ย พอๆกันเลย ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ย ปลดระวังอาวุธก่อน
นี่ไงพังแล้วเนี่ยพังแล้วพัง
โอ้ย เผาหัวก่อน
ของเกมมันจะมาสู้ของแท้ได้ยังไง
เฮ้ย แย่แล้วหัวจะระเบิดแล้ว หัวจะพังแล้ว
เดี๋ยวเจอขอพลังงานนี่เลยเจอดาบซะหน่อย
โอ้ย แย่แล้ว ต้องรีบยิงเลเซอร์แล้ว
นี่ช็อตช็อตช็อตเข้าไป
เออช็อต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 โอ้กำลังจะพังแล้วเหรอเนี่ย
เจ็บอะดิ
หน้าจอพังเลย โดนมีดปัก
ฮ่าสมน้ำหน้า
โอ้ โหมดนี้นี่เท่ชะมัดเลยนะเนี่ยร้องเพลงได้ด้วย
นี่แน่ฟันเลย
ยังจะมีอารมณ์มาร้องเพลงงั้นเนี่ยเราเนี่ยไปเลยท่าตุยท่าตุย
นี่เจอฉายแสงเนี่ยไฟไหม้เลย
นี่อาวุธหายมาแล้วพังหมดแล้ว <laughs> โอ้กำลังจะตุยกำลังจะตุยเอ้ยเผาหัวตัวเอง
ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้ากระจายซะ
อ้าวโบเลย
เฮ้ยนี่มันตัวปลอมนี่นะ
หัวโบเลย <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปนะคะเป็น G-Man Upgrade ค่ะ ตัวนี้มันก็จะแบบมีปืนเลเซอร์4กระบอกข้างหน้านะ ลองยิงเลเซอร์ดูดิว้า G-Man เจ้าเก่าเจ้าเดิมต้องยิงเลเซอร์ได้เยอะขึ้นนะเฮ้ยยิงจากลูกตาก็ได้นะ
โอ้โหล็อกเป้า6กระบอกเลยเราโอ้โหเจ็บจุง
ใช่พกมาหลายกระบอกกันเนี่ยถ้าไม่เกรงใจจะพกมาสัก100กระบอก
โอ้ตายพอดี
<laughs> ไม่รู้จะเสียบตรงไหนว่าจะติดตรงไหนเนี่ย
<laughs> เป็นคลังแสงหรือยังไง
นี่แบบว่าร้องเพลงได้ด้วยนะ ยังมีอารมณ์มา dancing นะเนี่ยเราเนี่ย
โอ้โหนี่ไงต้องยิงคืนนี่ไง
โอ้โห ระดมยิงกลับไม่ให้คนอื่นแบบยิงเลยใช่ปะ
โอ้เจ็บจนอิมเฟกจะหลุดแล้วเนี่ย
ไอ้มันพูดได้ด้วย มันก็จะมีแบบ converse แบบสนทนาด้วยนะ
เจอพลังขึ้นเสียงหน่อย
นี่เป็นไงเป็นไงไอ้ยิ้มด้วย <laughs> เออหน้าบึ้งได้ด้วยนะ
ไอ้น่าจริงอย่างนี้เนี่ย
โอ้ยนี่ท่ากัดนี่อ๋อหัวจะระเบิดอยู่แล้ว ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเดี๋ยวยังไม่รู้ว่า damage ของใครเนี่ย
โอ้โหระเบิด
<laughs> ใส่ jetpack ได้ด้วย
มันแรงเหลือเกิน
เฮ้ย ตาช็อตแล้วเอ้ยช็อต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 
นั่นไงจะทำให้ตายนี่ถล่มเข้าไป
เออตุยแล้ว
ยิงเลยนี่หน้าแหกเลย
อ้าว หน้าโบอีกแล้ว
อ้าวเฮ้ยแย่แล้ว
เฮ้ย
ตัวปลอมนี่นะ
ทำไมเวลาตุยตั้งหน้าโบดูดิ
เฮ้ยปีปีปีหรอก
โอ้โห เย็นมากเลยนะเนี่ย
นึกว่าเอเลี่ยนโผล่มา
ท่าทางจะซ่อมไม่ไหว นี่เลย Skibidi Toilet Soldier เฮลิคอปเตอร์ว้าเฮ้ย มันมาเป็นคู่เลยวิ
เอออะไรบินผ่านไปฮะ
มาเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลย <laughs> เปิดโหมดแบบร้องเพลงได้นะ หมุนหัวได้เนาะ
เอ้ยไอ้เจ้าโถส้วมแน่จริงลงมาอย่างนี้เลย
แล้วก็โยนตู้คอนเทนเนอร์ลงไปได้ด้วยนะนี่ซึม
เฮ้ยส่งอะไรลงมา
นี่ปลดระวางแล้วตัวเบาหวิวเวบินได้
ตรงนั้นมันเกิดใคร
นี่เป็นไงทำงานเป็นทีมไหมนะโอ้ย play team ด้วยทีมไงล่ะ <laughs> เฮ้ยมันโยกหัวเฮ้ยมีแบตเตอรี่ low ได้ด้วยเหรอเนี่ย
มาเก็บของเจ้าไปซะเดี๋ยวนี้เลยนะลกแล้วเถอะไปเลยชิวชิว
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บของก่อนโรยของผิดที่
นี่นะเจอคอพลังงานหน่อย
โอ้เดี๋ยวไปก่อนแล้ว
เจ็บมาดิ
นี่ท่าตุยอ๋อท่าตุยแบบว่าเหมือนกับว่าเฮลิคอปเตอร์กำลังตกลงมาเนาะแล้วก็นี่ไมเคิลแจ็คสัน Skibidi Toilet อ๋อไมเคิลแจ็คสันก็มา นี่ดูดิเขามีท่าแบบร้องเพลงหัวเราะด้วยนะ
เห็นแล้วตกกระจายหมดเลย
มีแบบว่าอีกหน่อยจะ dancing ได้เนี่ยนี่จิ้มมาจ้วงนะ
โอ้โหมีตั้งหลายแขนจะเลือกกันแขนไหนก่อนดีอ่ะ
มีดาบคมมาเปล่าเอ้ยนี่มีไปเรื่อยเลยนะใส่ jetpack ก็ได้
โอ้โหหัวจะหลุดโอ้โหมันจิ้มกลางคอเลย
นี่บินแบบใส่ jetpack ก็ได้นะ
เอ้ยแน่จริงก็ต้องบินกลับหลังแน่
เฮ้ยเดี๋ยว อันนั้นมัน footwork ไม่ใช่เหรอ
ใครดูไมเคิลแจ็คสันก็ต้องเดินถอยหลังอับตุยไปซะแล้ว
เฮ้ยเขาต้องกระดกเป้าไม่ใช่เหรอเฮ้ยเขาต้องกุมเป้าอะเต้นกุมเป้าอะ
อันนี้ไม่มีเป้าให้กระดกนะ
ไม่มีมีแต่โถส้วม <laughs> โอเคเรามาดูอีกตัวนึงดีกว่าเนาะตัวนี้มันเป็นแบบใส่หน้ากากอะนะเหมือนกับเป็นช่างออกเหล็กหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้จะเปียก
เอ้ยเดี๋ยวดูดิเราดัดแปลงมือไปแล้ว
โอ้โห เฮ้อโอ้โอ้ยหน้าแหกเลย
โอ้ โอ้โอ้ช็อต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 
โอ้ยพลังอะไรของมันเนี่ยมันรุนแรงจัง
พลังขึ้นมาเลยกันไงล่ะ
โอ้โอ้โอ้ใครก็ได้ช่วยซ่อมฉันหน่อยโอ้เจ็บจุง
เดี๋ยวซ่อมไม่ได้มือแบบไม่ได้มีไว้ซ่อมแน่เลยเนี่ย
เอาเฮ้ย
มันเหมือนข้างหนึ่งอ่ะมันจะเป็นมือที่ยิงเลเซอร์อีกข้างหนึ่งก็เหมือนจะเป็นมือแม่เหล็กไฟฟ้านะ
โอ้ฉันไม่น่ารอด โอ้โหยิ่งฟังยิ่งน่าจะตุย
แต่ว่ามันมีหน้ากากออกเหล็กเลยนะ
<laughs> นี่นะก่อนตายขอต่อยสักทีนี่นะเตะด้วย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นพักพวกยังไม่ได้ออกท่าเลย <laughs> นี่ท่าตุยของมันเหรอเนี่ย
หลับสบาย
เหมือนมาพักร้อนเลยแล้วก็นี่เหมือนจะเป็น Mutant Skibidi Toilet นะเอ้ยแต่หน้าตามันไม่เหมือน mutant เลยอ่ะ
มันต้องเจอนี่เลยคลื่นเสียงยักษ์ถล่มเลย
ไว้ต่อยคว่ำเลย <laughs> โอ้
เจ็บปะดิเจ็บปะดิ
เดี๋ยวมันมีท่า stun ด้วยนะโอ้ยท่านี้ก่อนโอ้โหสั่นหัวด้วยใส่แว่นตาดำด้วยนะมาอย่างเฟี้ยวอ่ะไอ้ดูดิไอ้ท่า stun โอ้ยท่าช็อตโดนช็อต
เป็นไงล่ะนี่เจอคลื่นเสียงสักหน่อยช็อตเลยดิ
เฮ้ยมันโดนช็อตมันโดนช็อตนี่แล้วก็ท่าตุย
นั่นไงไงเงือบ
เฮ้ยเขาอัปเกรดโมเดลแบบ 9.0 เท่เนาะโอ้ยนี่อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง Cameraman Party
เฮ้ยจะไปปาร์ตี้ที่ไหน
ใส่หมวกปาร์ตี้ด้วยล่ะ
เอาหัวไป
เสื้อคลุมสีม่วงด้วยหัวอย่างเท่ดูดิโอ้
หัวใครก็ไม่รู้ อ้าวหน้าทิมซะแล้ว
หน้าทิ่มท่าทางจะเมาเนี่ยเฮ้ยใส่ headphone ด้วย
นี่ต้องฉายแสงให้ตาสว่างซะหน่อย
เฮ้ยมีท่า attract ท่าเตะท่าต่อยด้วยนะเอ้ยมันก็น่ารักนะเดี๋ยวคอยดูท่าไม้ตายของเราก่อน
เฮ้ยแล้วจะมาทำร้ายกันทำไมเนี่ย
แต่โดนท่าไม้ตายกันนะรับรองเลยว่าท่าไม้ตายเนี้ยเป็นใครก็สู้ไม่ได้นะ
จริงนี่มันต้องระเบิดภูเขาเขากระท่อมขนาดไหนกันน่ะ
ใช่ ไม่ใช่ระเบิดเราจะผูกมิตรด้วยอาหารนี่ตีลังกาม้วนหน้าได้ด้วยอย่างเท่อะ
เพียงขอให้หน้าทิ่ม
นี่ไงเดี๋ยวดูท่าไม้ตายนะรับรองเลยว่าหยุดทะเลาะกันชั่วคราวนี่ไง
เอาเฮ้ยวันเกิด ใคร
birthday cake
<laughs> เดี๋ยวก่อนวันเกิดใครอยากจะเกิดเนี่ย
<laughs> นี่คือท่าไม้ตายของเราใช่เปล่า
เอ้ยมากินกันนี่ขอกินด้วย
เอาเค้กให้พวกนี้กิน <laughs> แล้วก็ตัวพวกนี้จะเป็น Robux ใหม่นะคะ ตัวนี้แบบว่าถ้าอยากแปลงร่างเนี่ยก็ต้องจ่าย Robux นะน่าจะเป็น TV Man นะคะ เพราะว่าหน้าเขาเป็นจีบีแบบนี้เนาะ
โอ้โหอย่างเท่เลย
นี่ดูดิ เฮ้ยมันมีหลายท่า อยู่นะนี่มีท่าสกรีนด้วย
Hello, everybody.
นี่เปิดโหมดฉายแสงสีม่วงก่อน
อุ้ยแสบตาอีกแล้ว
แต่หน้าตาก็ยังคาวาอี้อยู่นะ นี่ท่าตุยโอ้นอนหน้าทิ่มเลย แล้วตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น TV Man นะคะ ซึ่งเขาก็ดัดแปลงตัวเองให้มีมือด้านหลัง ตอนนี้คล้ายๆกับของยูทูบเบอร์เลยเนาะ นี่ดูดิ เดี๋ยว
นี่เจอฉายแสงหน่อยเจอปืนหรอก
ดูมือก่อน มีมือแบบขาวๆเหมือนใส่ถุงมืออยู่ข้างหลังเลยนะ เป็นอาวุธลับ นี่นะเข้ามาลองดิไอเดี๋ยวมือข้างหลังอะมันเป็นมือเหมือนมือนักวิทยาศาสตร์เลยนะ
เฮ้ยไอ้จากคนไหลมือคนไหลใจ
นี่ Cameraman ว้าตอนนี้เทพ Cameraman Scientist เพราะว่าเขาจะแบบว่ามีแบบคล้ายๆกับนักวิชาการนะ เขาจะมี iPad ส่วนตัวด้วยเนาะ ใส่ headphone หูฟังได้ด้วย
อย่างนี้ต้องเจอเรื่อย
มีท่าวิ่งของเขา นี่แล้วก็เตะต่อยได้นะ
นี่เลยจ้วงมาเลย
มีท่ายกมือด้วยนี่ ชูนิ้วโป้งอะคว่ำนิ้วโป้งได้ด้วยเห็นเปล่า
โอ้เยี่ยมไปเลยพวกนาย
โป้งเปะโป้งเปะ
ขอจิ้มหน่อยดิขอจิ้มหน่อย
โอ้ยเขาพูดฮัลโหลได้ด้วย Ultimate Ability สุดยอด ต่อไปก็จะเป็น Big Cock Man ตัวนี้เขาก็จะมีแบบฉมวกเป็นอาวุธนะ เฮ้ยดูดิ เฮ้ยเขาสามารถแบบเฮ้ยเตะต่อยได้
อุ้ยอะไรเขาจะเท่ขนาดนั้นน่ะ
นี่ อาวุธของเขาก็คือฉมวก แต่ว่าถ้าแอนิเมชันเนี่ยก็ดูคล้ายกับท่าเดิมๆนะ นี่ที่สำคัญเนี่ยถอดหมวกได้ด้วย นี่เคลี้ยงหอกออกไปได้ งั้นล่ะ
อ้าวเฮ้ยเคลี้ยงไปแล้วไม่กลับด้วย
เทเปล่าเทเปล่าบ้าบาลาเดี๋ยวงอกใหม่ได้
ไปแล้วไปรับไม่กลับมา
<laughs> นี่เขามีแบบโล่ barrier แห่งเวลาด้วยนะ
ว้าวสวยจุง
เป็นโล่ timer นะ ดูดิโอ้โล่ยังเป็นโล่แห่งกาลเวลาเลยอะอย่างเท่ดูดิ โอเคจ้า เดี๋ยววันนี้เราก็รีวิวแบบไปแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ Roblox แปลงร่างแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย